สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหมอจะมาพูดเรื่องปัญหาที่คนจัดฟันมักจะเจอนะคะ ปัญหาที่คนที่จัดฟันมักจะเจอนะคะ ก็คือปัญหาเกี่ยวกับความลำบากในการดูแลนะคะ เพราะว่าเรามีอุปกรณ์จัดฟัน หลักๆที่จะเจอได้นะคะ ก็คือ 1 คือเรื่องฟันผุ 2 มีกลิ่นปาก แล้วก็ 3 ก็คือมีคราบสะสมทำให้เกิดหินปูนได้ง่ายนะคะ วันนี้นะหมอก็มีตัวช่วยมาแนะนำค่ะ ตัวช่วยที่จะแนะนำวันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว remild mouthspray นะคะ เป็น mouthspray นะคะที่ถูกผลิตมานะคะ เพื่อช่วยในการดูแลสุขภาพช่องปากและฟันสำหรับคนจัดฟัน คนไม่จัดฟันก็ใช้ได้นะคะ mouthspray เนี่ยนะคะจะมีฟลูออไรด์ 1,500 ppm นะคะ แล้วก็มีสารสกัดจากธรรมชาติที่ช่วยในการลดกลิ่นปาก และก็การลดการสะสมของแบคทีเรียนะคะ ก็จะช่วยให้ลมหายใจหอมสดชื่นขึ้นนะคะ วิธีการใช้ก็คือเราจะพ่นประมาณ 2-3 ปั๊มนะคะ วันละ 3 เวลานะคะ หลังแปรงฟันนะคะ หลังจากเราพ่นแล้วนะคะ ก็ควรงดน้ำงดอาหาร แล้วก็ไม่ต้องบ้วนน้ำนะคะ ประมาณ 30 นาทีหลังจากพ่นสเปรย์ค่ะ แนะนำว่าให้ใช้ต่อเนื่องนะคะ จะช่วยลด ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของฟันผุนะคะ แล้วก็กลิ่นปากได้ค่ะ
Remild Ortho Mouthspray มีจำหน่ายใน Shopee Lazada TikTok Shop เพจ Facebook Remild และคลินิกทันตกรรมชั้นนำ สนใจสั่งซื้อ คลิกลิงก์สั่งซื้อในรายละเอียดใต้คลิปได้เลยค่ะ